EnlaMakkininkl สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาจ้า คลิปนี้พาออกนอกสถานที่เนาะจ้า พาไปเที่ยว อั่น รอบนอก พาไปพาไปเที่ยวข้างนอกจ้า อั่น ลูกชายก็ดีใจหลายจ้า <laughs> ได้ออกไปเที่ยว บอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำคันได้ไปเที่ยวนั่น มื้อนี้อากาศดีจ้า รถบ่ติดปานใด จากบ้านนั่นสุกามากับสามสิบนาที ถ้ารถบ่ติดเนาะจ้า เข้ามาในตัว อ่า ตัวในเมืองเนาะจ้า เนี่ยจ้า มื้อนี้สิพามาเที่ยวเนี่ยจ้า ตุ๊กตุ๊กไทยฟู้ดแฟร์เนาะจ้า เป็นอั่นตลาดนัดของไทยเนาะจ้า เคลื่อนที่ เขามาเปิดอยู่อั่นในห้างอั่นอยู่อั่นตรง ชื่อห้างว่าอิหยังเกาะ ไมทาวน์เนาะจ้า ก็เลยชวนแฟนมา มาฮอดด่านแรกลูกชายบ่ย่างเลยจ้า ของเล่น แนวนี้ล่ะ <laughs> แนวสิบ่ได้อิหยังกลับบ้านคันพ้อของหนึ่งแบบนี้ <laughs> อ้าวแม่อยากเล่นอยากเล่นว่าซั้น อ้าวอยากเล่นก็เล่น ให้เพิ่นเล่นเนาะจ้า คันเด็กน้อยคันได้มาพ้อของเล่นแบบนี้บ่ย่างดอกจ้า ต้องให้เพิ่นก่อน เอ้า เล่นนำกันไป พ่อก็เล่น ลูกก็เล่น ญาติก็เล่น เอ้า แนวระบายสีจ้า อืม ค่าเสียหายก็ตกอยู่ประมาณสิบห้าลิงบ่แฟนว่า อ่ะ ย่างมาต่อจ้ะ เป็นร้านส้มตำ ร้านน้ำ เห็นอันใดก็อยากไปเบิดจ้ะ เป็นของไทยเรา อันนี้น่าสิเป็นอั่น อิหยังวุ้นบักพร้าวบ่ นี่จ้ะ ของไทยเรา แต่ร้านบ่ใหญ่ดอกจ้ะ บูธน้อยน้อย ส่วนหลายก็สิอั่นมาตั้งแต่ทางหาดใหญ่น่ะจ้ะ ลูกชายอยากกินน้ำสตรอเบอรี่ อะ สั่งมาให้เพิ่น สั่งมาแล้วกินบ่ได้ว่าซั้น <laughs> บ่มัก <laughs> เห็นอั่นในภาพงามอยากกิน พอซื้อมาแล้วกินบ่ได้ อันนี้ก็เป็นตุ้มหู อันนี้อั่นลูกชิ้น หมูปิ้งจ้ะ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บจ้ะ โดนโดนได้เห็นของไทยจั่งซี้ คนอั่นมาเลก็เข้ามาย่างหลายหลายเดะจ้ะ ถึงแม้สิมีหมูก็อั่นเขาก็สิมีร้านที่เขียนว่าฮาลาลอยู่จ้ะ ที่เขากินได้ก็มาย่าง ร้านนี้ก็สิเป็นต้มยำกุ้งเพิ่นโตใหญ่ใหญ่จ้ะ ต้มยำแล้วก็เป็นหอยแครงลวก เป็นขนมจ้ะ ขนมต่างต่าง ขนมหวานของไทยน่ะจ้ะ คิดชื่อบ่ออกขนมอั่นสีส้มส้มนี่เอิ้นว่าขนมอิหยัง ผู้ใดคิดชื่อออกบอกแหน่เด้อจ้ะ ขนมเขาเอิ้นขนมหยังบุ นี่มาฮอดหม้องนี้ต้องหยุดจ้ะ เพราะว่าของมักของคุณสามีเลย กล้วยทอด เพิ่นมักมักกล้วยทอดของคนไทยที่ทอดน่ะจ้ะ เพิ่นว่าแซ่บ แล้วก็มีนี่จ้ะ อิหยังเขาเอิ้นอิหยัง เขาเอิ้นว่าอิหยังน้อ โอ๊ย คิดชื่อบ่ออก <laughs> อันนี้ก็สิเป็นอั่น พวกกับข้าวต่างต่าง ข้าวผัดข้าวหยัง ตลาดก็สิบ่หลายดอกจ้ะ ตลาดนี่จ้ะ เขาสิเขียนว่าฮาลาล ถ้าเกิดว่าอั่นเป็นของที่คนมาเลย์กินได้ คนมุสลิมกินได้ อะ ร้านนี้งามงามจ้ะ เห็นร้านนี้แล้วแบบ อื้อ เขาจัดร้านได้งามแรงจ้ะ ของไทยเรานี่แบบเฮ็ดแบบได้แบบดึงดูดคนซื้อได้อีหลีจ้ะ อันนี้เป็นแบบผัดให้เบิ่ง ผัดใหม่ใหม่ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่จ้ะ ผัดไทย ผัดไทย มีผัดไทยหอยทอด อันนี้เป็นปู ปูน้อย ปูทอด อันนี้ก็กล้วยทอดจ้ะ กล้วยทอดแล้วก็เป็นข้าวขาหมูนี่จ้ะ ข้าวขาหมูนี่ก็ขายดีเด้อจ้ะ คนจีนมักกิน นี่ ข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวนี้เฮ็ดแบบเป็นลักษณะแบบนี้ก็สวยก็หยังจ้ะ นี่ร้านทอดลูกชิ้น นี่มาเจอร้านนี้จ้ะ โอ๊ย สุดยอดเลย ย่างไปบ่ได้เลยก็เจอร้านมัก <laughs> ก้อยกุ้งเต้นก็มีจ้ะ โอ้โหเนาะ เพิ่นก็อั่นเอามาได้ฮอดอยู่อั่นใน เค แอล เนาะจ้ะ กุ้งเต้นเพิ่นก็ได้ แล้วก็มีหอยแครง มีอั่นอิหยังเกาะ กุ้งเผาจ้ะ กุ้งเผาเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บจ้ะ เพิ่นย่างออกมาใหม่ใหม่ อันนี้ก็น้ำปลาหวานผลไม้ เป็นตาแซ่บของเพิ่นอยู่จ้ะ เพิ่นจัดร้านแต่ละร้านนี่ก็งามดี แฮ่งค่ำแฮ่งคนแฮ่งหลายเดะ อันนี้เป็นซาลาเปา ขนมจีบ แล้วก็มีซาลาเปาพร้อม อ่า อันนี้เป็นของฮาลาลนี่ของคนมุสลิมขายนี่จ้ะ สิเป็นอิหยังข้าวผัด มีต้มยำ นี่จ้ะน้ำต้มยำของเขา แล้วก็อันนี้จะเป็นมะม่วง ก่อนสิกลับเอาอีกแล้วลูกชายอะ แม่แม่เอาอีกจักร้านแหน่ว่าซั้น เป็นร้านตักปลาพี่น้องจ้า นี่จ้ะแนว